เขาอยู่ไม่ได้หากไม่มีคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Moon พลังงานของคนราศีมีน เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ เป็นคนที่มีความจริงใจ มองโลกในแง่ดี เป็นคนช่างพูดช่างเจรจานะคะ แต่ว่าในตอนนี้มีความลับบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณเก็บไว้ซ่อนไว้ หรือว่าจะเป็นความลับที่คุณอยากรู้คำตอบก็ได้นะคะ มีความคิดมาก มีความกังวล มีความไม่ชัดไม่เคลียร์เกิดขึ้นนั่นเอง หากว่าเป็นความรักอยู่ในสถานะของความไม่ชัดเจน รักที่คลุมเครือ รักที่มีคำถามอยู่ในหัวใจ หรือว่าอาจจะเป็นรักที่ยังไม่มีสถานะก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่า คนที่อยู่ไม่ได้หากว่าไม่มีคุณนะคะ เขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ไม่ได้หากไม่มีคุณหน่อยนะคะ เขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Devil พลังงานของคนราศีมังกร ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ควีนถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันย์ แล้วก็ The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา น่าจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ มีบุคลิก มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามากๆ ชอบควบคุม ชอบสั่งการ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ปากไม่ค่อยตรงกับใจก็ได้นะคะ จริงๆ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่รู้สึก ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ มีมากๆ รู้สึกมากๆ ทั้งหึง ทั้งหวง ทั้งห่วงใย แต่ว่าอาจจะไม่พูดออกมาตรงๆนะคะ บางทีอาจรักมากๆ แต่ว่าสิ่งที่แสดงออกมาไม่ได้แสดงออกถึงความรัก ถึงความอ่อนโยน ถึงความห่วงใย แต่ออกแนวควบคุมสั่งการ บังคับมากกว่านั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้นะคะ คุณคบคุณคุยกับใคร คุณรู้สึกลังเลในความสัมพันธ์นะคะว่าคุณจะคบกับเขาดีไหม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปได้ขนาดไหน หรือว่าจะคบกันได้ยาวนานไหมนะคะ เพราะพลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณมีความกังวลใจในสิ่งที่เขาเป็น หรือว่าในตัวตนของเขา เขาดูเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนขี้โมโห เป็นคนที่ชอบควบคุม ชอบบังคับ เหมือนกับได้ผู้ปกครองมาเลยนะคะ ได้แฟนคนนี้นอกจากจะอายุเยอะแล้วนะคะ ยังชอบควบคุม ชอบสั่งให้คุณทำนั่นทำนี่ ห้ามแบบนั้นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเขารักคุณมากๆ อาจจะแสดงออกไม่เป็น อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนโยนนะคะ แต่เพราะรักมากๆ ห่วงมากๆ แล้วก็ห่วงมากๆ ก็เลยกลายเป็น พฤติกรรมหรือว่านิสัยแบบนี้ที่แสดงออกมานะคะ คุณอาจจะอยากได้ความอ่อนโยน พลังงานของคุณเป็นคนที่อยากได้ความอ่อนโยน อยากได้การออดอ้อน อยากได้ความอบอุ่นมากกว่า คุณไม่ชอบให้โดนบังคับ โดนตีกรอบ ให้ทำโน่นทำนี่ หรือว่าห้ามทำนั่นทำนี่นั่นเองนะคะ หากว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เขานั่นเองนะคะ คือคนที่อยู่ไม่ได้หากว่าไม่มีคุณนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยู่ไม่ได้หากว่าไม่มีคุณนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะอะไรถึงอยู่ไม่ได้หากว่าไม่มีคุณนะคะ สามถ้วยนะคะ คุณคือคนที่เข้ามาเติมสีสันในชีวิตของเขานะคะ พลังงานของสามถ้วยเนาะ เป็นรอยยิ้ม เป็นเสียงหัวเราะ เป็นมิตรภาพนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ Judgment เป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นคู่บุญคู่กรรมก็ได้ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณคือคู่ คือคนที่เขาตามหานั่นเองนะคะ เหมือนรู้จักกันมานานก็ได้ เป็นคู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบมาเจอกันก็ได้นะคะ วนเวียนกลับมาพบมาเจอกัน รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานก็ได้นะคะ 10 ไม้นะคะ เพราะว่าเขารักคุณ รักคุณมากๆ หัวใจของเขาทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำในวันนี้เพื่อคุณทั้งหมดนั่นเองนะคะ 1 ไม้นะคะ เหมือนกับเขามีชีวิตใหม่ เขาได้เริ่มต้นใหม่หลังจากที่ได้พบได้เจอกับคุณนะคะ ก่อนหน้าที่ได้พบได้เจอกับคุณ ชีวิตของเขาอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับตอนนี้ก็ได้นะคะ เขารู้สึกดีมากๆที่เขามีคุณ เขารักคุณมากๆ เขาหวงแหนคุณมากๆนั่นเอง เขาจึงออกแนวควบคุมสั่งการ เพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะสูญเสียคุณไปนะคะ 6ถ้วยนะคะ รักต่างวัยหรือว่าความรู้สึกที่มีต่อกันลึกๆในใจนะคะ แม้ว่าจะดูเป็นคนที่แข็งกระด้าง เป็นคนที่ไม่อบอุ่น แต่มีแต่ความห่วงใย มีแต่ความหวังดีให้กับคุณนั่นเองนะคะ พร้อมจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ แต่อาจจะเป็นคนที่แสดงออกไม่ค่อยเก่งก็ได้นะคะ หากว่าตอนนี้คุณคบกับคนที่มีอายุเยอะกว่า ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่า เป็นคนที่หัวรุนแรง อารมณ์รุนแรงนะคะ ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ ชอบควบคุม ขี้หึงขี้หวง ห้ามไม่ให้ไปนั่นไปนี่ ห้ามไม่ให้ทำนั่นทำนี่ เขานั่นเองนะคะ คือคนที่อยู่ไม่ได้หากไม่มีคุณ เพราะว่าเขาเอาทั้งชีวิตแล้วก็หัวใจมาผูกติดไว้กับคุณแล้วนั่นเองนะคะ